วันนี้มาดูกันว่าใครงานปัง ใครจะแป๊กนะคะ คนเกิดวันไหนงานปังและใครงานแป๊กนะคะ คนที่งานปังนะคะ ก็คืออันดับหนึ่งคือคนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์วันนี้เนี่ย ได้ไพ่ประจำตัวของคนเกิดวันเสาร์เลย แสดงว่าวันนี้งานของคุณนี่เหนื่อยยากคนอื่นบอกงานเหนื่อย แต่คุณไม่เคยย่อท้อคุณทำได้อยู่แล้ว เพราะคุณมีความอดทนสูงมากๆเลยนะคะ คนอื่นว่าคุณเครียดกับการทำงานมากเกินไป แต่คุณจะตอบว่าไม่ใช่ ฉันจริงจังกับทุกการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ คนเกิดวันเสาร์คะ ไพ่ The World เป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ คุณทำมันให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ศักยภาพที่คุณมีเนี่ย วันนี้งานคุณจะโดดเด่นที่สุดนะคะ ไพ่ The World เป็นไพ่ที่เหมาะสำหรับชาวต่างชาติ ถ้าใครได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติถือว่าจะดีมากๆเลย แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ มันหมายถึงการดึงศักยภาพที่คุณมีทั้งหมดในตัวคุณนะคะ เอาออกมาใช้ให้มันรอบด้านนะคะ บางทีเนี่ยคุณมองไม่เห็นมุมบางมุมหรอก อาจจะต้องใช้กระจกหกด้านส่องในมุมอื่นที่มันสะท้อนขึ้นมา แล้วจะเห็นความสามารถของคุณที่มันมีมากมายนะคะ อย่าดูแคลนตัวเองแน่นอนนะคะ คุณทำได้ดีอยู่แล้วณวันนี้เลยนะคะ ส่วนอันดับที่สองนะคะ สูสีกันอันดับหนึ่งมากก็คือคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์การงานวันนี้ของคุณถึงแม้มันจะเหนื่อย ถึงแม้คุณจะต้องรับผิดชอบอะไรนะคะ แต่คนเกิดวันจันทร์คะ คุณเป็นคนที่เข้าใจจิตใจของผู้ร่วมงานของคนที่คุณดิวด้วยอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัว คุณรับผิดชอบอะไรที่คนอื่นเขาไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้ แต่คุณทำได้นะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นกับการทำงานอย่างดีเลยนะคะ จบไปแล้วมีสองอันดับที่โดดเด่นนะคะ ส่วนอีกสี่อันดับนี่มันเป็นลักษณะของความเป็นกลางๆนะคะ ก็คือมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรถึงขนาดต้องมาไล่ลำดับนะคะ ก็จะเป็นลำดับที่สามคือคนเกิดวันพุธคะ ถ้าคุณทำงานในธุรกิจของครอบครัวนะคะ ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่หรือการเงินนะคะ วันนี้ก็ถือว่า โอเคนะ มันชิลๆสบายๆ การงานที่มันเกี่ยวข้องกับเงินอะไรอย่างนี้ไง แต่คุณก็จะรู้สึกว่า งานฉันมันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ปังที่สุดนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารพฤหัสศุกร์นี่มันมีความใกล้เคียงกันนะคะ คืออย่างพฤหัสกับศุกร์เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเหมือนกับว่าการมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่านะคะ ส่วนคนเกิดวันอังคารคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่คุณทำงานและสร้างรายได้ให้คุณได้อยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันอังคารไม่ได้มีปัญหา คนที่น่าเป็นห่วงในทั้งเจ็ดวันนี้ก็คือคนที่งานแป๊กนะวันนี้คือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ไม่ใช่คนที่ทำงานไม่ดีนะคะ แต่เป็นคนที่คนอื่นอิจฉาคุณนะคะ มีคนอิจฉาและเอาคุณไปว่าลับหลังก็ได้นะ ก็มีโอกาสแบบนี้นะคะ อย่า อย่าเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจขนาดนั้นเลยนะคะ คุณต้องคิดซะว่าคุณเป็นคนเก่งอะแหละ ทำให้คนอื่นเขาทนไม่ได้นะ คุณมองไปที่ข้างหน้าเลยนะคะ เน้นไปที่เรื่องการทำงานไปได้เลยนะคะ ตั้งใจทำงานให้มันเป็นระเบียบ อืม คนที่เรียนหนังสือก็ตั้งใจเรียนนะคะ จัดระเบียบของการเรียนหรือการทำงานไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจคนจะพูดอะไรคุณนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นและเดินต่อไปข้างหน้านะ แค่นั้นคุณก็จะผ่านวันนี้ไปได้ค่ะ